มาแล้ว
มีมือเดียว
ว้า
แจ็คกี้เอาไปแล้วแสนหนึ่งไปไปเบอร์อีกดิ
ไอ้เต้าแฝดตื่นแล้ว ไอ้เต้าแฝดตื่นแล้วโอ้ยอุ้ยคุณแม่แตนก็ตื่นแล้ว สวัสดีค่ะ
จ้า ไม่แต่ไม่เต้นหน้าห้านเพิ่งมา
โอ้ยเต้ยนะฮั่นเลยเหรอแม่โอ้ยเต้ยทวนทวนๆเลยใช่ไหม
ได้ทวนทวนๆเลยคนเดียว
ว้าวโอ้ยหาวหาวทำไมทำไมหนูไม่ช่วยพ่อทำมาหากิน
ง่วงไง
อุ้ยไม่ใช่นี่ไง น้องพลอยคนนี้นอนหลับ ใช่ไหมแม่
ใครคนไหนพลอย
นี่ไงพลอย
หนู
เอาอัน
ดูดีๆ ดูดีๆ มีรางวัล คนนี้ใคร ไม่ต้องเลย
โอ้
หึ
พลอย
นี่โน
ว้า ไม่ใช่พลอยเหรอ น้องเพชรเหรอคะ
ในในพลอย
นุ่นพลอย
ในพลอย
น้องเพชร
เพชร
เพชรคะ ใครเพชรใครพลอย
โอ้โหหนู เอายืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้หน่อยอ้า
ใครเพชรใครพลอยนี่
เอายืนตรงนี้อ้าวยืนตรงนี้หน่อยอ้า
อยากกินน้ำบักพร้าวเด้อ
หนึ่งไอ้หลาเพื่อใคร
ไอ้ที่ไม่ยังถูกเอา
เออไม่เป็นบ่
บอกว่ากินน้ำบักพร้าวในมืออยู่หน้าเสียกน่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
เออ เข้าใจอยู่เห็นแล้ว
พ่อ พ่อสวดมนต์อยู่
น้องพลอย
เดี๋ยวหนูจะ
พลอยคะ
ยายจะให้ส้ม
น้องพลอยขาน้องพลอยคนสวยพลอยไหมนี่
ขอปู่เนาะ เดี๋ยวส้มให้หนูหน่อยเอายืนก่อนยืนก่อน
พลอยไหม
ยืนก่อนมึงมีหยังอยู่นี่แต่ยืนดีแต่ดีไหมโอ้ยเอายืนมั้ง
บ่แม่นแต่แคมซูมเบิ่งถุงเท้าบ่แม่นแต่ถุงเท้าดำเด้หัวเข้ากับขาด
เอาเฮ้ ย น้องเท่า
ฮะ
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
รองเท้า โอ้รองเท้า
รองเท้าขาดรองเท้าขาด
ใครเอารองเท้าไป
เท่าไผนี่ เท่าไผนี่
เท้าไผ
เท่า
รองเท้า
เท
รองเท้า
จะเอารองเท้าใส่บาตร
่า
รองเท้าดู
ไหมล่ะ
บ่เอิ้นพ่อเอิ้นลุงหรือเอิ้นอ้ายล่ะ
โอ้
เอิ้นอ้ายเด้อ
เอาเสสังหน่อย เสสังส้มหน่อย
สาธุเร็ว สาธุก่อนสาธุก่อนเร็ว
สาธุกับพ่อไหม
สาธ
เอาตัวมาให้ร้าน
ุ สาธุ
แอปเปิล
สาธุ
เบน
เบน
เบนเบน
เบนบักพร้าวมันมีประวัติได้เบน
อย่าให้แคมกินน้ำบักพร้าวเด้อมันกินเลยอยู่หน้าเสียกนั่นเห็น
เบน เบนบักพร้าวมีประวัติเด้อเบนเอ้ยมึงคือเอา
พ่อแต่ชอบ
คือเอาโลด
เพราะว่าหนูชอบส้ม
เอาอะไร
แท้ก่อนแท้ก่อน
ได้ลูกเอาไป
น้องพลอยแท้ก่อนแท้ก่อนค่ะ
ไปแบ่งกันเนอะ เอาแม่ยืนเอาหลาน
น้องพลอยขาแท้ก่อนเร็ว
แบ่งกันเนื้อกล้วยพละหน่วย
พูด แท้ก่อนแท้ก่อน
พละหน่วยคนละหน่วยแจกกัน
อันน่ะ
ของไหว้
หืม
อืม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 นู่น
เพชรขาน้องเพชรขา
นั่นไงพ่อปอกให้อยู่นั่น
น้องเพชรขา
ยุ่งกัดทั้งกัดกัน
แต่ขั้นเขียวเนาะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเป็นมีความสุขแต่มีแต่นคักซะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอื้อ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 
อิให้หล่ะขี่รถคันไหนน้ำกับแม่ละ
เฮ้ย
กับแม่ไหม
แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เอาบางนั่นไหมนั่ง
เอาเอาว่างไปเสย เจ้ากลับน้ำข่อยกันในข่อยกับเขาสารคามเลย
โอ้บอกมาแต่เด้ไม่โมตี
เออบอกไปเวลาจังรู้
ตาเล่เด้สาม
มาแล้วหมอลำครอบครัวนะคะ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ พาลูกพาเต้ามาหากิน พาพ่อพาแม่มาหากินด้วย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า หมอลำครอบครั
แต่ก็ไปพอกัน
ว
เห็นแต่ดามันแตกแล้ว
จะไปเลือกตั้ง
แตกแล้วมันแตกแล้วลูก